ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะแฟนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเลโก้หน้ายิ้มเหมือนจะเขินนะครับ ก็ไม่รู้ไม่แน่ไม่นอนนะก็จะมารีวิวกันเลย ดูด้านข้างเหมือนเดิมครับผม 2016 นะเพิ่งออกมา นั่นเองก็ตอนนี้หน้าตา เพิ่มไฟหน่อยก็ได้นะ ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ใครอยากเห็นหน้าผมมั้งครับ แป๊บหนึ่งนะ ปิดไฟก่อนนะผมขอ เวลา ต่อกันนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ก็อาจจะมีเสียงโฆษณานิดนึงเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตามผมครับ ก็ได้แล้วนะครับ หน้ายิ้มนะครับ เราแกะเลย ตัวอะไรนี่ ตัวอะไร ตัวอะไร เหมือนตำรวจครับผม รู้สึกว่าจะเป็น เจสันหรือเปล่า ไม่รู้ไม่ได้ไปนอน <laughs> แกะยากอยู่เหมือนกันนะครับ จะไปไหนเซ่ แกะไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวถ้าผมต่อเสร็จแล้วผมให้ดูหน้าผมเลย นะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะเห็นหน้าผมก็ ไม่ว่าอะไร อ๋อ คุณชิวครับผม ครับหมวดชิวครับ คิวหรือซิวหรือชิวปะซิวก็ไม่รู้นะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ใส่ขาได้แล้วเอาอันนี้ตอกง่ายนิดนึงนะ รู้สึก นะครับ ก็ดีครับผม วันนี้ต่อง่ายครับผม เสียงดังเหมือนเดิม แก๊บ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 นะครับ ก็ดังเหมือนกันนะ ต่อ เวลาต่อนะ นะครับก็ได้แล้ว หนวดชิวมันต่อง่ายครับผม อ่ะก็มีปืนด้วยถือไปเลย นะครับหน้ายิ้ม ต่อได้แล้วนี่ เป็นหนวดชิวนะครับให้ดูข้างๆนะครับเห็นไหมครับหนวดชิวหนวดชิว เปิดไฟดวงกันแหละ ปุ๊บชัดขึ้นมานิดนึง มันก็ไม่ช่วยอะไรมากครับ ปิดเถอะ เอากระพริบอีก นะครับก็ โอเคนะครับถือสุดยอดต่อง่ายมาก จากนั้นเราเก็บได้ไหมครับน่าจะเก็บได้เก็บได้ด้วยเย่ เราก็ใส่หัวเข้าไปนะคะเลย นะครับ ก็ แป๊บหนึ่ง ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาแจ้งเตือนอยู่อีกอย่างนะครับผมก็คิดมาทุกวันนะ บางทีก็อาจจะไม่ออกมั่งก็อาจจะไม่อะไรมากผมจะให้ดูหน้าผมนะครับเอา go ไปเลยเอาไปเลย เห็นหน้าผมไหมครับ โอ้ยเอาไฟส่องดีกว่า ใครเห็นหน้าผมบ้างครับผม เห็นไหมครับ หน้าผมครับ อยากให้ดูตรงนี้ดีกว่า อ่ะสรุปผ่านกล้องมาเลยนะจบเลยเห็นนะ เห็นหน้าผมไหม เป็นไงหน้าผม
นี่
นะครับ
เขาว่าบ้านหลังนี้อะ ทำมาจากไม้ที่ผู้หญิงอะเคยผูกคอตายนะแก
แป๊บนึงไปเปิดไฟก่อน
บอก
ไปเลยนะครับ
ก็จริงนะสิ รายการท้าพิสูจน์ผีอะเขามาถ่ายหลายรายการแล้วด้วย ผีผู้หญิง
แป๊บนึงนะ
มันหลอกช่างซ่อม
เห็นหน้าผมไหมครับ
ตกนั่งร้านอะ
ท่านผู้ชม
ไปสองคนแล้วด้วยแก
ผมก็แป๊บนึงส่องกระจกก่อน นะครับ
น่ากลัวแล้วแกชวนฉันมาทำไมเนี่ย ข้าราชการพิสูจน์ผีอ่ะเขาไม่เคยเจอดิ
นะครับ
ถ้าวันเนี้ย
นะเห็นนะ
เราได้เจออ่ะ เราจะดังนะเว้ย
เนี่ยหน้าตาผมเป็นอย่างนี้แหละครับ ผมก็ ช่วงนี้ก็รีวิวนิดนึงนะ ก็โอเคนะครับ ผมก็อาจจะออกไปสำรวจอะไรมั่ง cast เกมโน่นนี่นั่นโน่นนี่นะครับ ผมขอชาร์จแบตไฟก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้านล่างนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้านล่างกันนะครับว่าเป็นยังไงคลิปนี้ก็ปรับปรุงอะไร ก็มาบอกกันได้ครับผมแฟรงค์ Channel ครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย Let's go.